ผัดกะเพราแชมป์โล
ทำโล
ก
คือเครื่องเคียงเขาครบมากเลย
คือมันน่ากินมาก
อืม
ใช่ไหมกลิ่นพริกใช่ไหม
อืมอ๋อชาไทยชาไต้หวัน สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอะไรอีกแล้วกับ Backseat Journey นะคะ
เย้
วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปทานร้านผัดกะเพรากัน แต่ว่าไม่ใช่ผัดกะเพราธรรมดาเนาะเพราะว่าเป็นผัดกะเพราแชมป์โล
ทำโล
ก ตื่นเต้นมาก คือเหมือนแบบว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เขามีการจัดแข่งขันทำผัดกะเพราชิงแชมป์โลกกันเนาะ
ใช่
แล้วทีเนี้ยก็จะมีร้านร้านหนึ่งจากจังหวัดลำปาง
อ่ะ
ใช่เขาไปเข้าแข่งขันด้วย
แข่ง
แล้วก็
ของ ททท
เออของทททแล้วทีเนี้ยเขาก็ได้อันดับหนึ่งมาครองทุกคน
โอ
ใช่ตื่นเต้นมากแล้วก็ร้านนี้นะคะ
้
มาเปิดที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ อยู่ที่ชั้น แอล จี ตรงข้ามฮอเจ็ดนะคะ
จริงๆเราอะตามมานานแล้วแต่เราเพิ่งรู้ว่าเขาอะมาเปิดที่กรุงเทพด้วย
หรอ คือเขาเพิ่งเปิดเลยไหมหรือว่าแบบเปิดมาสักพักแล้ว
ใช่ก็ ใช่เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเลยคือเขามาจากลำปางใช่
อ่า อ่า ตรงนี้ ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆศูนย์สิริกิติ์
โอ้
มีเหมือนแบบว่าเรียกว่าอะไรประติมากรรม
นี่คือเพิ่งเพิ่งรู้เลยอะเพิ่งรู้เลยว่าศูนย์สิริกิติ์เขามีแบบอะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่
เหมือนแบบโชว์ประติมากรรม โชว์แบบศิลปะศิลปะแบบไทยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เราก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยนะในชีวิตไม่เคยมาศูนย์สิริกิติ์มาก่อน
จริง เหมือนเขาทำใหม่ด้วยแบบใหม่สะอาดสะอ้าน่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ร้านกันแล้วไปเล
ไปเลย
ย
นี่เราก็ต้องสั่งตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับนี่มีเครื่องสั่งอัจฉริยะมากกดเข้าไป
ใช่
ปุ๊บทานที่ร้าน
อ่า นี่เขาก็จะมีเมนูให้เลือกนะทุกคน มีหมู มีไก่ มีเนื้อ มีทุกอย่าง
เห็นว่าเมนูแนะนำจะเป็นชุดเซต A นะครับข้าวกะเพราเนื้อโคขุน
อ่า อันนี้
เราก็กดไปหนึ่ง โอเค
โอเค
ครับ
อ่า
ระดับความเผ็ด
มีระดับความเผ็ดให้เลือกด้วย
เอาเป็นเผ็ดแบบแชมป์
อ่า
น่า แล้วก็
ก็จะแบบว่าเผ็ดเลยเนาะ
โอเคแล้วก็เพิ่ม
โอเคของเรา
แล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง
เราเอาไม่กินเนื้อ เราเอาเป็นกะเพราหมูสับละกัน เผ็ดระดับแชมป์เหมือนกัน ไป ชึบ
อ่า
นี่นะคะ
โอเคเอ้ยดูก่อนดูด้านบนก่อน
แล้วเราก็
ชุดข้าวแล้วก็เมนูเต็มปากเต็มคำอ๋อเขาจะมีแบบ
มีไข่เป็ด
เขาจะมีโคขุนอบด้วยนะครับแล้วก็คอหมูอบซอสกะเพราแล้วก็ไข่เป็ด แต่ไข่เป็ดมีในเซ็ตอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้จะเป็น add-on
โอเค เอาน้ำดื่มอะไรดี นี่ไหม
ก็ต้องน้ำอัดลมไหม
น้ำอัดลมหนึ่ง
ใช่ มีมีน้ำอัดลมอะไรบ้างคะ มีแบบโค้กซีโร่อะไรอย่างงี้
มีค่ะแล้วก็มีแฟนต้ามีสไปรท์
โอเค ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับอ่าเพิ่มมาหนึ่งก่อน แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่ง โอเค ได้มาแล้วนะครับไปกดน้ำกัน นี่ก็จะเป็นแก้ว refill ของเขานะครับแก้วใหญ่มาก
สี่สิบเก้าบาท เฮ้ยน้ำแข็งตรงนู้น
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
คือเราก็แบบว่ากินของอ้วนกันตลอดนะ แต่ก็กินโค้กซีโร่
กินโค้กไม่มีน้ำตาล
ขอความสอดคล้องขอความสมเหตุสมผล
กลัวอ้วนแต่ก็กินโค้ก
อืม ก็ต้องเป็นโค้กซีโร่ไง
ผสมนิดนึง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
โอเค
ทุกคนคือจริงๆแล้วร้านนี้นะคะ เขาแบบว่ามีกิมมิคคือเขาจะไม่ได้ใช้แบบว่าพริกแค่ชนิดเดียวนะคะ แต่เขามีกี่กี่ชนิดนะ
มีถึงสี่ชนิดเหมือนแบบเพิ่มความหอมอะครับ
เออ มีอะไรบ้าง
เขาจะมีแบบพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าพริกจินดาแห้งแล้วก็
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงใช่เหมือนแบบเพิ่มความเผ็ดความฉุนนะ
ใช่ไหมอ่า เออ
แล้วเขาก็จะมีสโลแกนประจำร้านของเขาเลยนะครับว่า หอมสดชื่นพริกขี้หนูเผ็ดน่าดูพริกกะเหรี่ยง หอมเผ็ดเพียงพริกชี้ฟ้าเผ็ดนักหนาจินดาแห้งก็คือเป็นกลอนติดปากประจำร้านเขานะครับ
โอ้ my god เออใช่ก็คือแบบว่า เหมือนเป็นแบบว่าแสดงความเผ็ดของพริกแต่เออพริกแต่ละชนิดว่ามันมีความเผ็ดยังไง
เผ็ดร้อน เออสมมติเผ็ดกะเหรี่ยงก็คือแบบเหมือนเผ็ดข้างในเผ็ดตั้งจากไส้เลย
เออเออเออ อันเนี้ยคือแบบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้แชมป์อะเขามีความแบบ
เออ
detail รายละเอียดแบบว่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมลงตัวได้นะคะ
อืม อืม
ทุกคนคือมันน่ากินมาก แล้วก็มีแบบว่าเครื่องเคียงต่างๆ อันเนี้ยที่ถูกใจที่สุดคือพริกทอด เขารู้ได้ไงว่าเราอยากกินพริกทอดพอดีเลย แล้วก็จะมีแบบว่าพริกน้ำปลานะคะนี่ โชว์ก่อน ดมด้วย วิหอมเหมือนได้กลิ่นแบบมะนาวด้วย
เป็นไงพี่น้ำปลา อ่า
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะคะ อันนี้หอม แล้วก็เป็นแตงกวา อันนี้ก็จะเป็นแบบไข่เป็ด
คือเครื่องเคียงเขาครบมากเลย
ใช่
สำหรับกะเพรามื้อนึงอ่ะ
ใช่
คือมันเป็นมื้อกะเพราที่ดูพรีเมียมมากอ่ะ
ใช่ แล้วคือถ้าเป็นหมูอ่ะ ก็จะตกอยู่ที่เซตละร้อยยี่สิบเก้าบาทเองทุกคน คือได้แบบหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า
แต่ถ้าเป็นเนื้อแบบของคุณหลุยอ่ะ ก็จะได้เป็น เอ้ย ก็จะราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบเก้า
ร้อยแปดสิบเก้าบาทใช่
ใช่
มา อาวุธพร้อม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ากะเพราแชมป์โลกอ่ะจะขนาดไหน
คือความเด็ดที่นี่คือความแบบเป็นกะเพราแบบสูตรแห้ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อืมใช่เราอ่ะชอบกะเพราสูตรแห้งแต่แบบมันก็จะมีคนที่แบบว่าชอบแบบเปียกๆน้ำๆเนาะแต่อันเนี้ยเป็น
เปียก
เอฟ ซี กะเพราแห้ง
เออ <laughs> เป็นไง
อร่อยอ่ะ
คือพอมันแห้งแล้วมันรสชาติมันจะเข้าไปใน ตัวเนื้อหมูมากกว่า
ไม่ทุกคนแล้วอันเนี้ยได้กลิ่นพริกที่แบบว่า มันแบบว่า
มันวิ่งเหรอ
เออมันมันมันมีหลายอันอะมันมีกลิ่นพริกหลายอัน นึกออกไหม ที่แบบได้กลิ่นแบบขึ้นจมูกตอนเนี้ยกะเพราแชมป์โลกขนาดนี้เลยเหรอ หอยคำนึง มันอร่อยมาก
ดูสิ รู้สึกถึงพริกกะเหรี่ยงไหม
โหรู้สึก จะบอกว่ารู้สึกทุกพริก
อืม
ได้กลิ่นทุกพริกเลย
พริกกะเหรี่ยงเข้าไปใช้ทำอาหารเหนือปกติ
อืมแล้วความชาที่ลิ้นอะมันจะแบบ มันจะไม่เหมือนกะเพราหมูแบบปกติที่เราทานกันทั่วไปร้านตามสั่งอะไรเงี้ย
ก็ถ้าเราสั่งเนื้อเขาจะมาคู่กับกากเนื้อเจียวนะครับนี่
อ่า
หน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าเราสั่งเป็นเอ่อกะเพราหมูเขาจะเป็นพริกทอด
กะเพราหมูจะได้เป็นพริกทอด เนี่ยเขาจะเป็นพริกทอดแบบนี้ นี่อันนี้หมูอันนั้นเนื้อจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ
ตอนแรกเราก็นึกว่าขนมอะทุกคน
จะบอกว่าคุณหลุยคนนึกว่ามันคือบิสคอป
อืมตอนแรกนึกว่า
บิสคอปแบบเค็ม
นึกว่าทำไมเขามากับของหวานบิคอปไม่ใช่
อืม แล้วตัวฉันซึ่งแบบว่าไม่ทานเนื้อก็เผื่อทานไปแล้วเมื่อกี้
เราจะลอง นี่ทานนะครับ อืมดูสีสันเขาสิ
คือมันแบบมัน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 ดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูรสชาติจัดจ้านอะด้วยความที่สีมันแบบว่าเออสีมันเข้มอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม แต่ยังมีดูแล้วยังมีความเด้งอยู่ค่ะข้างนอกจะแบบแห้งๆ
อืม
แห้งมากๆอืม
ใช่ไหมกลิ่นพริกใช่ไหม
อืม
ว่ามันแบบว่ามัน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 จะโยงมันจะโยงหลายพริกอะเหมือนฉันเห็นว่าข้างหน้าเหมือนจะเห็นว่ามันจะมีห้าพริกนะไม่แน่ใจของเธอ
เนาะ
ของเธอมันจะมีห้า
คือแบบดูแบบครบเครื่องมาก
ห้าพริก ใช่
texture แรกๆเลยคือ มันจะแห้งแต่ว่ามันกัดไปแล้วมันยังเด้งสู้ฟันอยู่อ่ะ
อืม
อืม
กากเนื้อเจียว
อืม
แล้วก็เนี้ยพอเป็นไข่เป็ดอะไข่เขาจะแบบใหญ่มากทุกคนไข่แดงใหญ่มาก
อืม
ฉันว่าคุณต้องลองชิมพริกน้ำปลาด้วยนะ
เจาะอย่างนี้
อ่าโอ
อืม้
โอ้โหพริกแบบนี้เลยเหรอ คุณระวังมันเค็มเกินไปนะ
เราต้องลองชิมพริกน้ำปลาเขาก่อน
เป็นไง
อืมมีความเค็มแล้วเปรี้ยวเผ็ดลงตัว
อืมทุกรสชาติ
เหมือนแบบใส่มะนาวไปด้วย
อ่ะชิมไข่เป็ด เดี๋ยวจะตักไม่พอใช่ไหม ยังไง
อืม คุณมันเข้ากันมาก ไข่เป็ดมันมีความมันอ่ะ
อืม
แล้วแบบ เราเจอกับ พริกน้ำปลานั่นตัดให้มันไม่เลี่ยน
อืม
อืมทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวลงตัว
เออเดี๋ยวฉันขอชิมพริกน้ำปลาบ้างดีกว่า
เราต้องใส่น้ำปลาฉ่ำ
ได้มันจะไม่เค็มไปใช่ไหม
ๆนิดนึงเอานิดนึงก็ได้
อาชิมแค่ไข่กับ อากระเทียมด้วยกระเทียม
แตะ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 
ปึ๊บ ฉันเหยาะลงไปเยอะไปไหมเนี่ย เป็นแป้
โอ
น้ อืม พริกน้ำปลาเขาอร่อยอ่ะ
แบบครบเครื่องอ่ะ
ส่วนคนคือมันลงตัว ใครเป็น เอฟ ซี กะเพราแบบว่าชอบกินผัดกะเพรามากๆอ่ะอยากให้มาลองจริงนะ ใส่พริกแห้งด้วยได้ไหม
ใส่ได้กินคู่เลย
ถ้ากินกับข้าวลงไปเลยเหรอ เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม มันไม่เห็นน้ำซุป อืมอืม แอบมีความคล้ายมีความแบบ ญี่ปุ่นอ่ะ
หรอ
มันมีความแบบ อธิบายไงดีอ่ะมันจะจืดๆเชงๆแต่ว่าไม่ได้เหมือนน้ำซุป ไม่ได้เหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่ไม่ได้เหมือนน้ำซุปแบบ มันจืดไหมคุณว่ามันจืดนิดนึงไหมแล้วก็มีกลิ่นแบบ
อืม จืดจืด
มันมีกลิ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆอ่ะแต่แต่ไม่รู้มันคือกลิ่น <laughs> ไม่รู้มันคือกลิ่นอะไร
ใช่ใช่พวกซุปมิโซะอ่ะเหมือนพวกซุปซุปมิโซะนิด
เออเป็นมิโซะแบบจางๆอร่อยนะ
ๆอร่อย
อร่อย เรามีสมาชิกเพิ่มสภาชิก
สมาชิกเพิ่มมานะครับ
สภาบวกสมาชิกสภาชิก
สั่งอะไรไปครับเจวันนี้
เป็น เอ่ออะไรนะกะเพรา signature
signature เนื้อปะ
ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้คุณทานอะไรคะ
แต่เป็นเผ็ดเผ็ดเผ็ดมาก
แล้วลองบิวอ่ะ
บิวเป็นอันนี้อะไรนะข้าวคลุก
เป็นข้าวคลุกซอสกะเพรา
อ๋อเป็นหมูคลุกซอสกะเพราเหรอ
ค่ะเป็นเนื้อ
อ๋อ
มันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อ อันนี้อันนี้พี่ทั้งสองนะคะก็เป็น เอฟ ซี กะเพราเหมือนกับเรา
ใช่เจนี่เป็นเอฟ
ส่วนโดยเฉพาะพี่โดยเฉพาะพี่เจนะคะคือกินกะเพราเกือบทุกวัน
ซีกะเพรา ใช่วันนี้ก็จะให้ลองว่า reaction จะดู reaction จากเจว่าเอ้ยที่เจเจอมาเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็แนะนำเจมานะครับ
<laughs>
ก็คือทานคู่กับกากเนื้อคือสุดยอด อืม รู้สาเหตุที่อ้วนแล้วนะครับเพราะว่าต้องเหมาให้คุณนฤทธิ์ ทานทุกมื้อ
อันนี้ของคุณหลุยนะอันนี้ของฉันเก่งกินไม่หมด
นี่ กิน เนื้อเสร็จ ก็ต้องมากินหมูกับข้าวอีกครึ่งจานเสมอ
<laughs> มันอิ่มแล้วอะแต่มันอร่อยจริงๆนะ
อืม หมูเขาจะ
นี่นะคะพี่บิวสั่งเป็น อุ๊ยอันนี้คือเนื้ออะไรนะ
เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุนเอ
อืมเนื้อเนื้อย่างโคขุน
้ยน่ากิน
เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดกะเพรา
อืมอุ๊ยข้าวคลุกซอสกะเพราใช่ไหม
เออใช่ข้าวคลุกซอสกะเพรา
เพราะจริงๆเมนูนี้ก็น่ากินนะ
อืมใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่บิวชิม ให้พี่บิวอีสว่ามันอร่อยขนาดไหน
เนี่ยแต่หมูเหมือนหมูเขาจะมีความเด้งกว่าถ้าเนื้อเหมือนเขาจะแบบทำจนมันแห้งแห้งมากๆอะ
อืม
หมูสับกับเนื้อสับนะ
อืม เนื้อนุ่มเลยเหรอ ข้าวคลุกซอสกะเพราเป็นไงคะ
เนี่ยขอชิม ไม่เป็นไร
อ่าพี่เจเป็นไงคะ เอฟ ซี กะเพรา ถึงไหมถึงเครื่องไหม
ถึงถึงเครื่องอยู่
อ่ะข้าวคลุกซอส
อืม อร่อย เคยกินนะรสชาติเนี้ย
ก็คือเหมือนแบบว่าเขาผัดพริกผัดอะไรเป็นเป็นแบบซอสไปผัดกับข้าว
อืม คือมันจะคล้ายๆในเซเว่นอะที่มันเป็นข้าวผัดกะเพรา
อ่า
เอออารมณ์นั้นอะอืม
อืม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 
น้องบิ้วหั่นให้ขึ้นนิดนึงนะ
อ่ะคุณหลุย
แย่งแล้ว
สองจานไม่พอนะคะอันนี้คือไปเบียดเบียน
โอ
เบียดเบียนค้นอื่นอีกอ่าไป
เนื้อเป็น มีเดียม เป็นมีเดียมนะครับเสิร์ฟเป็น
แต่เนื้อเขาดูดีนะ
อืม เดี๋ยวจิ้มกับพริกน้ำปลาหน่อยฟึบ อืมนุ่มอืมไม่เหนียวนุ่มเนื้อนุ่มไม่เหนียวเลย
เป็นไง <laughs> มาแล้ว
ลืมไปไม่ได้ทำ short video
ตอนนี้ก็อิ่มมากเลยนะคะ แต่ว่าพี่หลุยน่าจะอิ่มกว่าเพราะว่าพี่หลุยกินให้
ผมกินไปจานครึ่ง
ครึ่งจาน
ตัวเองกินไปแค่ครึ่งจานเอง
เออมันอิ่มอ่ะเขาให้เยอะอ่ะ
เออแต่ให้เยอะจริง
คือคือคือให้เยอะมากทั้งเซตทั้งอะไรนู่นนี่นั่นก็คือทุกคนกินหมดนะคะวันนี้ตบมือ
ตบมือเฮ้ ตบมือตบมือตบมือ <laughs> เจ็บเด็ก
หมดหมดหมดแสดงว่าแสดงว่ายังไงหมดแสดงว่าอร่อย
โอเค แสดงว่าอร่อยนี่หมดหมดหมดเลยเนี่ยเหลือแต่พริกนี่เหลือแต่ข้าว นี่โอ้โห นี่อร่อยมากเลยนะเนี่ย เกลี้ยงเลย
ไม่แต่ว่าข้างนอกอ่ะคือพอเราทานนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเขาจะมีไอศครีม
อ่ะ
เขาจะมีไอติม
ข้างนอกที่ไหนที่นี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยในตลาดตุกๆอ่ะไปไหมไปกินไอติมไหม
เอาเหรอโอ้โห ไปสิ
เออ
ไป
ของหวาน
เราจะกินจริงเหรอไดเอทอยู่นะ
กินกิน เดี๋ยวมันไม่ครบองค์
โอเค ได้
ไป อีสกันของหวาน ได้เวลากินไอติมค่ะ
กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องอยากกินของหวาน
ตบท้าย
แล้วกินของหวานเสร็จก็ต้องไปกินของคาว
อู้
โอ้น้องเปียวกินรสอะไรอ่ะ
ไอติม
แอป
อ๋อ
อ๋อมีแต่ช็อกโกแลต
มีแต่ช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วไอ้ขาวๆนี่ก็ช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นชาไต้หวัน
อ๋อชาไทยชาไต้หวัน เจสั่งอะไร
สั่งช็อกโกแลต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย งั้นก็ของเราก็ต้องเป็น
ชาไต้หวันตกเป็นของฉัน
เหลืออันเดียว
เหลืออันเดียวเอาค่ะ
เหลืออันเดียวด้วย
อันสุดท้ายแฟนหล่อ
อ่าฮะ
เออ
อร่อยอยู่แล้ว ท้าย อันสุดท้าย
อืม อร่อย
ต้องลงไปลงไป ขี่สำล้อด้วยจะได้ได้ได้
เดี๋ยวสามล้อพังอ่ะ
feel จะได้ได้ feel คอมเออเจอ เออ เดิน
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้คืออาชีพในฝันหรือเปล่า
ได้เหรอ อาชีพในฝันเคยบอกที่บ้านว่าโตขึ้นไปจะเป็นเจ้าของอู่สำล้อ
<laughs> จะไปขับตุกตุก คุณคุณไม่คุณไม่อยากทานอันนี้หน่อยเหรอ
ขอบคุณครับ อะไรไม่เอา
คุณไม่ทานของหวานเหรอ
ไม่ทานของหวานเดี๋ยวอ้วนตอนนี้ช่วงนี้แบบอยากมีซิกแพคอะ
คุณเอามาให้ฉันสิ ฉันฉันขอสิทธิ์นั้นได้ไหมอะ
อะไรสิทธิ์อะไร
สิทธิ์ไอติมของคุณอะ
เอาเหรอ
เออไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอ้วน
ได้
แต่ว่ามันจะหยดแล้วอะ มันจะหยดอ่ะ
กินเลยไปทั้งแท่งเลย
ฉันว่ามันไม่น่าได้ น่าเกลียดมากเลยอะไปดีกว่า
ไป
ทุกคนตอนนี้เราอิ่มมาก
อิ่ม
<laughs> อิ่มสุดๆค่ะถ้าใครอยากมาลองทานนะคะก็มาลองกันได้ที่ร้านชื่อผัดกระเพราเวิลด์แชมป์นะคะอยู่ที่ชั้น
เออ World Champ
แอล จี ตรงข้ามฮอเจ็ดศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะมาลองกันได้
ใช่อย่าอย่าสับสนร้านนะ
แต่ แต่ทีนี้ใช่แจ้งก่อนว่าร้านที่ลำปางกับร้านที่กรุงเทพอะเขาก็คนละชื่อกันนะคะที่ลำปางเขาจะชื่อ
ครัวเนื้อหอม
อ่าครัวเนื้อหอมที่กรุงเทพผัดกะเพราเวิลด์แชมป์นะคะทุกคน
World Champ อยู่ชั้น
แอล จี
แอล จี ศูนย์สิริกิติ์
ค่ะถ้าสมมติว่าใครอยากมาลองผัดกะเพราหรือว่าใครเป็น
มากันได้เลยนะ
เอฟซีกะเพราตัวจริงก็ต้องมาลองกันนะคะเดี๋ยวเราสองคนจะต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เอฟซี บ๊ายบาย